นี่คือตอนใหม่ของเรื่องเล่าตามสไตล์ที่คุณต้องการ ภาษาไทย มีเว้นบรรทัด จังหวะกระชับ บรรยายความรู้สึกและความระทึกทีละขั้น และไม่ปิดจบเรื่องพร้อมเว้นทางให้เล่าต่อได้ เรื่องถูกดูถูกเพราะรูปลักษณ์ที่ยากจนชายชราเพียงพูดคำเดียวก็ทำให้ผู้จัดการธนาคารเงียบสนิท หน้าประตูกระจกของธนาคารสะท้อนภาพชายชรารูปร่างผอมบาง เสื้อเชิ้ตสีเก่าถูกลมพัดปลิวเบา รองเท้าแตะที่ดูสึกจนเห็นพื้นด้านใน เขาก้าวเข้าไปอย่างช้า กลิ่นปรับอากาศเย็นเฉียบปะทะใบหน้า สายตาหลายคู่หันมามองด้วยความไม่พอใจ ผู้จัดการธนาคารยืนกอดอก มุมปากยกขึ้นน้อยๆราวกับยิ้มเยาะ เสียงส้นรองเท้าของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังก้อง ชายชรายืนหน้าตู้บริการ มือที่เหี่ยวย่นกำกระดาษเก่าชิ้นหนึ่งแน่น เหงื่อเริ่มซึมจากฝ่ามือแม้แอร์จะเย็นจัด พนักงานกระซิบกันเบา แรงพอให้ชายชราได้ยิน ประโยคที่เต็มไปด้วยการดูแคลนทำให้หัวใจเขาไหววูบ ผู้จัดการเดินเข้ามาใกล้ สายตาแหลมคมจ้องเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า ราวกับตรวจสอบว่านี่คือคนที่คู่ควรจะยืนในธนาคารหรือไม่ เสียงผู้จัดการดังขึ้น หยาบและเย็น ถามว่าเขามาที่นี่ทำไม ชายชราเงยหน้า ดวงตาที่ดูอ่อนล้าเริ่มมีแววแน่วแน่ ลมหายใจช้าแต่มั่นคง ผู้จัดการยิ่งดูถูก บอกให้เขาไปที่ธนาคารชุมชนอีกแห่งที่น่าจะเหมาะกว่า หลายคนรอบข้างแหบหัวเราะเบาๆ หัวใจของชายชรากระตุก แต่เขายืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบกดทับบรรยากาศสักครู่ ผู้จัดการยกคิ้วรอคำตอบ สีหน้าเต็มไปด้วยความรำคาญ มือเคาะโต๊ะเคาน์เตอร์เสียงดัง ชายชราจึงเอียงหน้าเล็กน้อย ดวงตาวาวขึ้นเหมือนแสงบางอย่างถูกจุดภายใน เขาเตือนเอ่ยเพียงคำเดียว คำที่ออกมานั้นหนักแน่น ทุ่มลึก สะเทือนทั่วโถงธนาคาร ทันทีที่ผู้จัดการได้ยิน สีหน้าเขาเปลี่ยนไปรวดเร็ว รอยเยาะหายไปอย่างสิ้นเชิง เสียงซุบซิบรอบข้างเงียบลง อากาศเย็นในธนาคารกลับเหมือนอัดแน่นจนหายใจติดขัด ผู้จัดการนิ่งค้างอยู่กับที่ ทุกคนเฝ้ามอง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชายชรายืนนิ่งเหมือนผู้ที่ถือความจริงบางอย่างในมือ และในขณะที่ผู้จัดการกำลังสั่นเล็กน้อย ชายชราก็ยกกระดาษเก่าที่ถืออยู่ขึ้นช้าๆ รอยยับบนกระดาษเผยให้เห็นตราสัญลักษณ์แปลกตา เงาของผู้จัดการสั่นไหวบนพื้นหินอ่อน ลมหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้น ความเงียบที่ปกคลุมทั้งห้องยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึก ต้องการให้ผมเล่าต่อ ปรับโทนให้เข้มขึ้น หรือทำเป็นสคริปต์เสียงแบบเต็มเรื่องไหมครับ ได้เลยผมจะต่อเรื่องยาวๆให้เต็มอรรถรสแบบเว้นบรรทัดชัดเจนสำหรับการเล่าเสียง ความเงียบที่ปกคลุมทั้งห้องยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดัน แม้เสียงปรับอากาศยังทำงานอยู่ แต่เหมือนทุกลมหายใจถูกดูดหายไป ผู้จัดการธนาคารก้าวถอยหลังเล็กน้อย มือสั่นเล็กน้อยเมื่อพยายามจับขอบโต๊ะ ดวงตาเขาเบิกกว้าง ราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ชายชรากระดาษในมือสั่นน้อยๆ แต่สายตายังคงนิ่งแน่ว เขาพูดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชัดเจนมากขึ้น ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักทำให้ผนังหินอ่อนสั่น พนักงานทุกคนหยุดทำงาน หันมามองด้วยความตื่นตระหนก เสียงเครื่องพิมพ์และโทรศัพท์เงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ผู้จัดการเริ่มพูดติดขัด น้ำเสียงสั่นเครือ เขาพยายามถามคำถามซ้ำ แต่คำพูดติดคอ เหมือนลิ้นแข็งทื่อ ชายชรายิ้มบางๆ เหมือนยิ้มให้ความจริงที่ซ่อนอยู่ เขายกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่ตราบนกระดาษ รอยยับและหมึกซีดเผยถึงอำนาจบางอย่าง ผู้จัดการถึงกับพูดไม่ออก ความอับอายและความหวาดกลัวปะปนกัน ร่างกายเริ่มเกร็ง เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก ราวกับน้ำแข็งเย็นแทรกเข้าภายใน พนักงานเริ่มกระซิบกันเบาๆ เสียงของความตื่นตระหนกแผ่วลง แต่ทุกคนยังคงไม่กล้าเคลื่อนไหว เพราะชายชรามีพลังบางอย่างที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ชายชราเอียงศีรษะเล็กน้อย เสียงคำพูดครั้งสุดท้ายออกมา เบาแต่ชัด ทุกตัวอักษรเหมือนคมมีดตัดผ่านความหยิ่งโสของผู้จัดการ ผู้จัดการก้มหน้า มือข้างหนึ่งกอดโต๊ะแน่น ร่างกายสั่นสะท้าน ใบหน้าแดงก่ำจากความอับอาย แต่สายตายังคงจับจ้องกระดาษในมือชายชรา ทุกคนในห้องธนาคารรับรู้ถึงความจริง ความอำนาจและอิทธิพลที่ซ่อนอยู่ในชายชรา แม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูธรรมดาและยากจน แต่ความลับที่เขาถืออยู่ทำให้ทุกคนเงียบสนิท ชายชราหยิบกระดาษขึ้นเต็มมือ และก้าวช้าๆไปยังโต๊ะผู้จัดการ ทุกก้าวของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ แรงสั่นสะเทือนที่ลอยมาเหมือนเสียงก้องจากอดีต ผู้จัดการถึงกับลืมหายใจ ปากสั่นเล็กน้อย ร่างกายเกร็ง เหมือนคนที่เพิ่งถูกจับผิดสิ่งลับบางอย่าง ชายชราหยุดหน้าผู้จัดการ ยื่นกระดาษไปตรงหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เหมือนบอกว่านี่คือความจริงที่คุณไม่อาจมองข้าม ผู้จัดการค่อยๆก้มลงมอง แต่ไม่สามารถละสายตาไปไหนได้ ราวกับถูกสะกด ทุกลมหายใจเงียบลง แม้แต่เสียงนาฬิกาในห้องก็เหมือนหายไป ชายชราพูดคำสุดท้ายออกมา น้ำเสียงหนักแน่น แต่เรียบง่าย คำเดียวเพียงพอที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ร่างกายผู้จัดการสั่นอย่างรุนแรง ดวงตาเบิกกว้าง ใบหน้าแดงก่ำ ทุกเส้นเลือดเหมือนเดือดขึ้น เขาไม่สามารถตอบคำถามใดๆ ไม่สามารถโต้เถียงหรือปฏิเสธได้ ความเงียบยาวนานปกคลุมโถงธนาคาร พนักงานทุกคนยืนนิ่ง ทุกสายตาจับจ้องชายชรา แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ชายชรายืนตรง รอเพียงการตอบสนอง ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่น ราวกับสายลมเย็นของฤดูหนาวพัดผ่านทุกลมหายใจ ผู้จัดการยังคงนิ่ง สีหน้าสับสนและหวาดกลัว ร่างกายเกร็งเหมือนหุ่นที่ถูกบังคับ สายตาไม่ละจากกระดาษ ทุกคนเริ่มรับรู้ ชายชราผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ธรรมดา และความจริงที่เขาเปิดเผยเพียงคำเดียว เพียงพอทำให้ผู้จัดการธนาคารต้องเงียบสนิท ชายชรายิ้มบางๆ ปล่อยให้ความเงียบครอบงำ เหมือนรอให้ผู้จัดการตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยังคงความสงบ ไม่รีบร้อน และทุกสายตาในห้องยังคงจดจ้องเขา ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่ออีกหลายหน้ากระดาษจนถึงจุดช็อคสุดขีดของผู้จัดการพร้อมบรรยายฉากอารมณ์รอบตัวอย่างละเอียดให้เหมาะกับวิดีโอ 20-30 นาทีได้ คุณอยากให้ผมทำต่อแบบนั้นไหม ได้เลยผมจะต่อเรื่องให้ยาวขึ้นพร้อมสร้างบรรยากาศตึงเครียดและระทึกเหมาะกับการเล่าเสียงพร้อมเว้นบรรทัดชัดเจน ความเงียบในห้องธนาคารยังคงหนาแน่น ราวกับทุกวินาทีถูกดึงช้าๆ เสียงปรับอากาศเย็นเฉียบกลายเป็นเพียงพื้นหลัง ทุกเสียงของคนภายนอกดูจางหายไป ชายชรายังคงยืนตรง มือยังกำกระดาษแน่น สายตาของเขาจับจ้องผู้จัดการอย่างไม่คลาย เหมือนรอให้ผู้จัดการตระหนักถึงความจริงที่กำลังเผย ผู้จัดการเริ่มหายใจแรง แต่พยายามเก็บสีหน้า ดวงตาเขาวาวด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ปะปนกับความพยายามที่จะรักษาความภาคภูมิ พนักงานทุกคนยืนกระตุก ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เพราะพลังบางอย่างจากชายชราทำให้ทุกคนรับรู้ถึงอำนาจและความลึกลับ ชายชราพูดอีกครั้ง คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่น เหมือนเสียงสั่งการที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ ผู้จัดการถึงกับถอยหลังอีกก้าว หลังชนเก้าอี้ข้างหลัง กระดาษในมือชายชราเผยรอยยับชัดเจน ตราประทับเก่าและหมึกซีดแต่ยังชัดเจน ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเอกสารบางอย่างที่มีอำนาจมาก ไม่ใช่เอกสารธรรมดา ผู้จัดการพยายามเอ่ยปาก แต่คำพูดติดคอ เสียงสั่นเครือ ราวกับคำพูดถูกกลืนเข้าไปในความเงียบของห้อง ชายชราขยับก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ทุกก้าวเหมือนประกาศอำนาจ พื้นหินอ่อนใต้เท้าเปล่งเสียงก้องเบาๆ ความตึงเครียดราวกับจะระเบิด ผู้จัดการหยุดก้าว มือยกขึ้นพยายามป้องกัน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลลงมาตามขมับ ชายชราหยุดตรงหน้า ยื่นกระดาษไปช้าๆ สายตาแน่วแน่ ราวกับบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ ผู้จัดการสั่นเครือ ไม่กล้าแม้แต่จะกวาดสายตาไปรอบๆ ความเงียบในห้องเหมือนกดทุกลมหายใจ เสียงหัวใจเต้นดังในหัวแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก ชายชราพูดคำสุดท้าย เพียงคำเดียว แต่มีน้ำหนักมากพอทำให้ผู้จัดการแทบยืนไม่อยู่ ร่างกายเกร็ง มือข้างหนึ่งหลุดจากโต๊ะ รอยแดงปรากฏบนใบหน้า พนักงานทุกคนรับรู้ ไม่ใช่แค่เอกสารที่มีค่า แต่เป็นความลับที่ชายชราถืออยู่ ความจริงที่ผู้จัดการต้องกลัว แม้จะเป็นคนมีอำนาจในธนาคาร ชายชรายิ้มบางๆ สายตายังคงจับจ้อง เหมือนรอให้ผู้จัดการยอมรับ หรืออย่างน้อยก็ให้เข้าใจว่าความเหนือกว่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ผู้จัดการตัวสั่น เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนก้องในห้อง เขาพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดหลุดเพียงเศษเล็กเศษน้อย ไม่สามารถตอบโต้ชายชราที่อยู่ตรงหน้าได้ ชายชราทำเพียงยกกระดาษขึ้นอีกครั้ง สายตายังคงไม่ละ และในวินาทีนั้น ทุกคนในธนาคารรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เหมือนพลังลึกลับและความจริงซ่อนอยู่ในชายชราทำให้ทุกคนกลืนน้ำลายไม่ลง ผู้จัดการยังคงนิ่ง เหมือนถูกสะกด ร่างกายเกร็ง สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว และชายชราก็ไม่เคลื่อนไหว เพียงยืนตรง ปล่อยให้ความเงียบและความตึงเครียดทำหน้าที่ของมัน ทุกสายตาในห้องจดจ้องชายชรา รอให้เขาทำสิ่งต่อไป และทุกคนรู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อจนจบชักเต็มรูปแบบของผู้จัดการพร้อมบรรยายฉากปฏิกิริยาของพนักงานรอบตัว และความอึดอัดที่ลอยอยู่ในธนาคารให้เต็มความยาว 20-30 นาทีได้ คุณอยากให้ผมทำต่อแบบนั้นไหม ได้เลยผมจะต่อเรื่องให้ยาวต่อเนื่องสร้างความตึงเครียดและความระทึกอย่างเต็มรูปแบบพร้อมเว้นบรรทัดชัดเจนสำหรับการอ่านเสียง ชายชรายังคงยืนตรง สายตาแน่วแน่จับจ้องผู้จัดการ ราวกับมองทะลุทุกความคิด ทุกลมหายใจในห้องถูกชะงัก ผู้จัดการยังคงเกร็ง มือข้างหนึ่งยกขึ้นพยายามประคองโต๊ะ แต่ร่างกายสั่นไปทั้งตัว ความหวาดกลัวซ่อนอยู่ภายในดวงตา พนักงานทุกคนมองอย่างตื่นตระหนก ไม่มีใครกล้าขยับ เหมือนกลัวเพียงการเคลื่อนไหวเดียวอาจทำให้ทุกอย่างแตกสลาย ชายชราค่อยๆก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงส้นรองเท้าเบาแต่หนักแน่น ทุกก้าวเหมือนประกาศความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ความเงียบกดดันมากขึ้นทุกวินาที ผู้จัดการพยายามเงยหน้ามอง แต่สายตาสั่นราวกับจะละลาย ใบหน้าซีดเผือดมือเกร็งจนขอบเล็บขาว ชายชราหยุดตรงหน้า ยื่นกระดาษไปตรงๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงบ แต่ก็แฝงพลังบางอย่างที่ทุกคนรับรู้ ผู้จัดการพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงสั่นเครือ คำพูดหลุดเพียงเศษเล็กเศษน้อย ไม่สามารถทำให้ชายชราหยุดได้ ชายชราพูดออกมาเพียงคำเดียว น้ำเสียงหนักแน่น คำพูดนั้นเหมือนลูกศรพุ่งตรงไปยังหัวใจผู้จัดการ ร่างผู้จัดการสั่นสะท้าน ทุกเส้นเลือดบนใบหน้าเต้นแรง เหงื่อไหลลงตามขมับ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวและความละอาย พนักงานทุกคนรับรู้ถึงอำนาจที่ชายชรามี แม้เพียงรูปลักษณ์ภายนอกจะดูธรรมดา แต่สิ่งที่อยู่ภายในและเอกสารในมือ มีน้ำหนักเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ชายชราหยุดยิ้มบางๆ สายตายังคงจับจ้อง ความเงียบในห้องหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ผู้จัดการตัวสั่น ร่างกายเกร็ง ไม่สามารถขยับหรือพูดอะไรได้ ชายชราค่อยๆวางกระดาษบนโต๊ะผู้จัดการ สายตาเขาไม่ละ เหมือนรอให้ผู้จัดการรับรู้ความจริง ทุกสายตาในห้องจดจ้อง พนักงานทุกคนแทบไม่กล้ากระพริบตา ผู้จัดการค่อยๆก้มลงมองกระดาษ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว รอยแดงปรากฏบนใบหน้า ทุกลมหายใจเหมือนถูกกดลง ชายชราพูดอีกครั้ง น้ำเสียงเรียบง่ายแต่หนักแน่น ทุกคำเหมือนมีแรงกดทับบนใจผู้จัดการ ทุกคำราวกับสั่นสะเทือนทุกสิ่งรอบตัว ผู้จัดการตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่ได้ ร่างกายเริ่มเกร็ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสน ใบหน้าซีดเผือด พนักงานทุกคนไม่กล้าเคลื่อนไหว ชายชรายิ้มบางๆอีกครั้ง ปล่อยให้ความเงียบและแรงกดดันทำหน้าที่ ทุกสายตาในห้องจับจ้องเขา ความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ และในขณะที่ทุกคนยังนิ่ง ชายชราขยับมือไปหยิบปากกาจากกระเป๋า และเริ่มลงลายเซ็นบางอย่างบนกระดาษ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ผู้จัดการไม่กล้าขยับ สายตายังคงตรึงอยู่กับชายชรา หัวใจเต้นแรง ราวกับทุกเสี้ยววินาทีจะตัดสินทุกสิ่ง ชายชราทำเพียงเงียบและยิ้มบางๆ แต่ความเงียบนี้หนักแน่นเกินกว่าคำพูด พนักงานทุกคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง เหมือนชายชราถืออำนาจที่ไม่อาจโต้เถียง ผู้จัดการเริ่มซึมซับความจริง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายสั่นราวกับคนที่เพิ่งตระหนักถึงความผิดพลาดใหญ่ ชายชราหยุดตรงหน้าโต๊ะรอให้ผู้จัดการทำอะไรบางอย่าง ทุกสายตาในห้องยังคงจับจ้อง พนักงานทุกคนไม่กล้าแม้แต่หายใจ ราวกับเวลาหยุดนิ่งรอสิ่งที่จะเกิดต่อไป ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อยาวแบบเต็มบทสรุปชักสุดขีดของผู้จัดการและปฏิกิริยาของคนรอบตัวให้จบในฉากระทึกสูงสุดมากับวิดีโอเล่าเสียงยาว 20-30 นาที คุณต้องการให้ผมทำต่อแบบนั้นไหม ได้เลยผมจะต่อเรื่องยาวต่อเนื่องสร้างความระทึกและความช็อกสูงสุดพร้อมเว้นบรรทัดสำหรับการเล่าเสียง ผู้จัดการยังคงยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายเกร็งจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ ทุกลมหายใจเหมือนหนักอึ้ง เหมือนเวลาหยุดนิ่งในธนาคาร ชายชรายังคงยิ้มบางๆ สายตาจับจ้องผู้จัดการ ราวกับสามารถอ่านทุกความคิด ราวกับรู้ทุกความลับที่ซ่อนอยู่ภายในใจ เขายกมือขึ้นช้าๆ ชี้ไปที่ตราประทับบนกระดาษ ความเงียบกดดันทุกลมหายใจ เสียงหัวใจของผู้จัดการดังก้องในหัว พนักงานทุกคนแทบกลั้นหายใจ ผู้จัดการพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดติดคอ เสียงสั่นเครือ ราวกับมีอะไรมากดทับบนลำคอ ไม่สามารถเอ่ยอะไรได้ ชายชราหยิบปากกาขึ้นอีกครั้ง ลงลายเซ็นอย่างช้าๆ ทุกเส้นสายหนักแน่น เหมือนประกาศอำนาจบางอย่างที่ไม่มีใครท้าทายได้ ผู้จัดการก้มลงมองกระดาษ มือสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ใบหน้าซีดเผือด รอยแดงปรากฏบนคอและหน้าผาก ชายชราวางปากกา สายตายังคงไม่ละ ความเงียบที่ครอบคลุมห้องธนาคารทำให้ทุกคนรับรู้ถึงความสำคัญของเอกสารในมือ ผู้จัดการค่อยๆก้าวถอยหลัง แต่สายตายังคงไม่ละจากชายชรา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนคนที่เพิ่งตระหนักว่าตัวเองถูกจับผิดความจริงใหญ่ ชายชราหันไปทางพนักงาน ยิ้มบางๆ และพยักหน้าเบาๆ พนักงานทุกคนสั่นสะท้าน แต่ก็รับรู้ถึงความสงบมั่นคงของชายชรา ผู้จัดการยังคงนิ่ง ใบหน้าแดงก่ำ ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังถูกเปิดโปงต่อหน้าทุกคน ชายชราหยิบเอกสารขึ้นอีกครั้ง ชี้ไปที่ตราประทับ พูดเพียงคำเดียว น้ำเสียงหนักแน่น ทุกคำเหมือนสั่นสะเทือนทุกอณูในห้อง ผู้จัดการถึงกับตัวสั่น มือเกร็งจนขาวซีด ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง ร่างกายไม่สามารถขยับได้ ทุกคนในธนาคารเงียบสนิท ไม่กล้าแม้แต่หายใจ เหมือนเวลาถูกหยุดไว้ ทุกสายตาจับจ้องชายชรา ชายชราพยักหน้าอีกครั้ง ความเงียบในห้องหนาแน่น ราวกับอากาศทั้งหมดถูกอัดแน่นด้วยแรงกดดัน ผู้จัดการยังคงนิ่ง ราวกับกำลังรอคำตัดสิน ชายชราทำเพียงยิ้มบางๆ แต่แรงดึงดูดของความมั่นใจและความสงบทำให้ทุกคนรู้สึกถึงอำนาจที่ไม่อาจโต้เถียงได้ ผู้จัดการเริ่มซึมซับความจริง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรง ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนตัดสินทุกสิ่ง ชายชราวางมือบนโต๊ะกระดาษอยู่ตรงหน้า สายตายังคงไม่ละ ผู้จัดการตัวสั่น ร่างกายเกร็ง เหมือนคนที่เพิ่งตระหนักถึงความผิดพลาดใหญ่ พนักงานทุกคนรับรู้ ชายชรานี้ไม่ใช่ใครธรรมดา และความจริงที่เขาเปิดเผยเพียงคำเดียว เพียงพอทำให้ผู้จัดการธนาคารต้องเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องชายชรา รอให้เขาทำสิ่งต่อไป ความเงียบในธนาคารเหมือนกำลังรอให้แรงระเบิดเกิดขึ้น ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อไปจนถึงช็อคสูงสุดของผู้จัดการและจุดไคลแม็กซ์พร้อมรายละเอียด อารมณ์พนักงานรอบตัวการเคลื่อนไหว และเสียงรอบข้างให้ครบเต็มสำหรับสคริปต์วิดีโอเล่าเสียงยาว 20-30 นาที คุณต้องการให้ผมทำต่อแบบนั้นไหม A middle-aged police officer, like skinned, with a serious expression, stands on the left side of the frame facing right. He is wearing a dark blue uniform, a pink cap, and is raising his hand to stop someone. An elderly thin man, possibly of Southeast Asian descent, with a long white beard and a light coloured cap and shirt, is in the center, appearing to be addressed by the officer. The man stands near a glass door storefront, framed by an arrow pointing towards him. In the background, a person in dark clothing is seen. A police car with flashing lights is partially visible to the left. A large yellow banner with red Thai text and a crying face emoji covers the lower part of the scene. The lighting appears to be a mix of daylight and artificial light. The image has a slightly illustrative style, suggesting a social commentary.